โอเคโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีย้ำแรงจ้ามือนิย่านฝนฝ่าตกหอดปลาตกจ้ามองดูเอาสูตรออกมานี่จ้าลูกสาวตอนนี้คือทำอะไรคะตอนนี้คือแป๋วนี่ค่ะแมงกินูนค่ะเมื่อคืนนี่แมงกินูนจ้าแป๋วก็ะลยสิเด็ดปีกแมงกินูนเพื่อจะขัว่วจะก้อยใส่บักงวงจ้าสูสีกลอยสูสีไงกิ่นมาสันว่า ก็เลยแบบว่าลูกสาวสองนี่มากหลายไม่กินนู่นจ้ะมากหลายนั่งเฝ้านอนเฝ้าจ้ะอันตัวนี้นี่นอนเฝ้าอันนี้ก็นอนเฝ้าเดี๋ยวเราลูกเดี๋ยวนอนจ้ะอย่ากินหลายจ้ะไม่เอาโนโอเคนะมากหลายจ้ะไม่กี่นู่น Rosie goes in the bed นอนสัมลุกไปแดงนอนสัม and white angle thing is ไปแดงนอนสัมนอนลง You want some? เดี yep. My, uh, eat uh ๋ยวไม่สีก้อนอีกอันนังวัเเดี๋ยวจะมากินก้อยแมงกินนูนน้ำกันเลยจ้าสิก้อยแมงกินนูนซูพยายกินจ้าก้อยใส่บกงวงจ้าโอเคจ้าเดี๋ยวเจอกันนะคะ I'm going to have m o n n o o n banana banana sandwich no hang on มาเอ่อ uh, mango jam ฮะยาแปลว่าทำมือนั้นมือนั้นมะเขือเทศแยมนะจ๊ะแล้วก็ทํำมะม่วงแยมจ้ะโอ้ยแซ่บหลายจ้ะแซ่บหลายพม่ใช่มากหลายจ้ามะม่วงเห็ดอันมะม่วงมะม่วงมะม่วงแยมแยมมะม่วงจ้ะโอเคจ้าเดี๋ยวมาเจอกันก่อนแบ่งกินนู่นจ้ะสี่วันนี้ไปเลยเจไปนบ๊าบาย One. Sit down. Sit down. Sit down baby. Oh, sit down. <laughs> okay. <laughs> Ready? Sit down. Sit down. <laughs> okay. Hi, I'm bigger. That's ว่าย่างองโมีันไออ้นอเคุณเชียงถอดจ้าบ,บังดูจา้าอันอันแปลสิก้ยแม่งกินนู้นจา้าใช่เงอนแปลสิก้ยแม่งกินนู้นบที่นี่แปลบอนีพะเกษตรจา้าแปลสใส่ไพไนยฮะนี่อ <laughs> ันเวรีนีดซัมติงยูกกโกเก็ตฟอร์มโจมีิฟนไอนสัสอือฮ ถ้าไฟยีก huh. น yeah. no ั่มนี่เหลสตูบบอกวก้ันพูดยี่ัดไลออนไม่ใช่ต่มาด้ยาซอาซมนูดินอตรืองอดี้อแปลสิใส้พ่องีไปเก็บผักเกษแปลวกินจ้ะพอปลาสิกอยไม่กินนูนจ้ะต้องกินกับผักเกษแกจ้ะพอดีผักเกษแกมืดปัไัติดเหี่ยมอยู่ต้องกินค่ะต้องจะกินต้องกินไม่จังแซบประสานวานี่ค่ะผักเกษ โอเคเดะพักเกษตรน้กุกเกตพักเกษตรเฟิร์สโอ้ยโอเคโอ้ยคิดจะเอมินอ๊ะ มีต้นภาเาต,ต้นนึงจาอยยุขางนั้นแปลเบิร์นะพะฮพญาย่าฟาดล่องหย่อนอยัางแล้วอยากกินนั่นเก็บไ้จะกินจ้าอันยี้มอยากกินกับฮกมาเทลานนั่น oh, <my S 2> อันนึหน่อยฮะนี you know ่อว no? ันเดออีทโซยก็จะสแน็ปจะสน Yeah, snap and a check. I need something to go to it. Huh? That's my decision. I need something to go to what, what I'm saying to you is... You snap and you just check out and the I can go out. Is that right? Yeah, well, I'll load the camera. What I'm saying to you is where I'm getting them. There's, huh? a, there's a nest. No, you snap the, the, the bush out. It's I easy to snap. I tried to snap it and it wouldn't come. Siri, can you eat this? Hmm? มึงจ right. right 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 ้ะบึงมึงอ่ะไกไปตัดมึงนั่นะลาสีเออพ่อแล้วซามีละลาสีนับจุดคือว่าันนิโมงคงจะมีโชคมึงจ้ะมึงดูมึงดูแกพอดีจะกินมึงดูวเาไว้นักเชฟไปอันอะลอยเหี้ยร n Save now. Let me just explain. We've got three then. Mm. And roll them up. Uh -huh. i'm And build a nest. Alright, okay. I'll show no. you tomorrow. Hang on. Let me check this. What? <laughs>